ไทยเคเบิลชแนลออกอากาศผ่านดาวเทียม NSS 6 ในระบบ KU band ความถี่ frequency 11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควร
เราเป็นคนไทยนับถือพระด้วยกันทุกคน ตัดโลภหลงไปให้พ้นควรคิดกลับตนปรองดองรักใคร เลิกแกล้งอีช้างหันหน้าร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันคิดกันทำเรื่อยไปนั่นแหละชาติไทยจะได้เจริญ
ไม่ใช่หนูนานักร้อง
สวัสดีครับ
หนูนาในนาเอาหัดกินน่ะ หวัดกลัวโรคฉี่หนูจากอะไรเขาบอกว่านำมาจากเขมรเนี่ยเหรอ
คุยกันเรื่องอะไรนะ เรื่องหนูนา เดี๋ยวก่อนไว้ที่หลังเอาข่าว
ใช่ไหม เอาต่อครับ
เป็นทางการก่อน ภาพข่าวนี่ฮะในหลวงครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณห้องประชุมชั้น 14 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีนำรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งใหม่เฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่
ครับ
ครับขอพระองค์ทรงพระเจริญ ส่วนอีกภาพหนึ่งนะฮะนี่ก็เป็นสองพระองค์ครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ก็ทรงฉลองพระองค์สีแดงเสด็จเปิดงานตรุษจีนเยาวราช 2555 มังกรทองเบิกฟ้ามหาโชค ที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติถนนเยาวราชก็เมื่อเย็นวานนี้ครับ
ครับผม
ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ
ครับ
ส่วนในหลวงก็ทุกฉบับพาดข่าวเหมือนกันนะฮะทรงรับสั่งครม.ปูสองซื่อสัตย์สุจริต
ครับ ครับ
พาชาติมั่นคงให้ก้าวหน้าและก็ปลอดภัย
นะฮะ ครับ
นะครับ เรื่องการเมืองวันนี้คงไม่มีอะไรคุยครับคุณผู้ชม
ครับ
<laughs> วันนี้ไม่มีอะไรคุยเลย
แสดงว่าช่วงนี้การเมืองเงียบเหงา
รู้ใช้เรื่องจัดรายการไม่มีอะไรคุย
<laughs> วันหลังต้องข่าวเป็นคุย ซุบซิบดาราแล้วมั้ง
ใช่เปลี่ยนเป็นผู้แทนบันเทิง
<laughs> มีเยอะดี
เรื่องผมเห็นเรื่องดาราก็ไม่เห็นมีอะไรก็มีแต่ว่าคนนั้นชอบคนนั้นคนนี้ชอบคนนั้นคนนี้เมื่อไหร่จะแต่ง
<laughs> เออ เออ เออ
คนนี้แต่งงานแล้วนับไปซิว่ากี่เดือนทำไมลูกออกเร็ว
ลงภาพใส่บิกินี่ลงเฟซบุ๊กอะไรประมาณเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่อย่างเงี้ยฮะ
เออ
นะแต่ว่าก็ไม่มีนะถ้าเกิดน่าจะมีนักการเมืองแบบ
อืม
มีกิ๊กนักการเมืองอะไรนะเอาผสมนะบันเทิงมาผสมการเมืองให้เราแซวนะมั้ง
อ๋ออ่า
<laughs> วันนี้เราจะคุยเรื่อง
<laughs>
นี่แหละครับ
เรื่อง
ยาบ้าฮะ
ยาบ้ายามา
เมื่อเช้าถ้าได้ดูข่าวกันนะครับคุณผู้ชมฮะดังเลยนะฮะข่าว
ฮะ วิสามัญใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าไปยิงแม่ค้าเสียชีวิตนะแถวจตุจักรครับ
นะฮะ
มัน
แล้วตกลงแม่ค้าเขา
แม่ค้าขี่มอไซค์มาเฉยมันยิงอ่ะ
อ๋อโดนลูกหลง
เนี่ยวิสามัญคนร้ายค้ายาบ้ายิงแม่ค้าตลาดจตุจักรแย่งจักรยานยนต์ขัดขืนการจับกุมตำรวจ
อืม
ดวลปืนที่ย่านบางบัวทองนู่น
ครับ
คือมันแย่งที่จตุจักรแล้วขี่ไปเลยอ่ะ
อืม
อ๋อตรงแย่งตรงปฏิพัฒน์
ปฏิพัฒน์
นะฮะ
อ๋อปฏิพัฒน์ตรงสะพานแถวสะพานควาย
อือฮึ
ใช่ไหม
อือฮึ
อู้แล้วมันไปถึงที่ โอ้ไกลไปถึงบางบัวทองเลยนะ
คือมันก่อน
ขับตามไปใช่ไหม
ใช่มันก่อนนั่นไม่เดี๋ยวก่อนอ่านแล้วก็งงกันข่าว
เออ <laughs>
คนร้ายค้ายาบ้ายิงแม่ค้าตลาดนัดสวนจตุจักรเหตุเกิดที่ย่านถนนปฏิพัฒน์ซอย5กรุงเทพ
ครับ
เมื่อวันที่ 21ที่หมู่บ้านรัตนาธิเบศรอำเภอบางบัวทองหลังจากทราบว่าหนีมากบดาน
อืม
อ๋อตำรวจก็ไปวิสามัญที่บางบัวทอง
อ๋อ อ๋อแสดงว่าตามล่ากันอยู่นาน
นะนั่นแหละจริงๆจะกระถามเรื่องยาบ้านั่นแหละเพราะว่า
อืม
เมื่อวันก่อนก็มีเนี่ยนะครับที่แก๊งจำได้ไหมฮะ เนี่ยนี่เป็นข่าวของไทยรัฐเขาเนี่ยครับ
แก๊ง อือฮึ
ที่ ใช้บ้านคุณจริญญาหานรงค์
อ๋อครับ ซุกยาทั้งหมด โอ้เยอะมากนะผมเห็นข่าวเต็ม
ตั้งโอ้โหคุณล้านเม็ดน่ะไม่ใช่ฮะไม่ต้องแล้ว
โอ้โห เลอะเทอะหมดเลย
มีทีมงานแค่นี้ครับเนี่ยฮะ
วันนี้รู้สึกว่าทีมงานประสบอุบัติเหตุนะ
สถานีเบอเริ่ม
อืม
ครับ เนี่ย
ครับ
หาไม่เจออีกข่าวนั้นน่ะ คือประมาณว่าเป็นบ้านเช่าของคุณจริญญาแล้วก็ไป
ครับ
อะไรอ่ะ คนร้ายเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุ
ซุกยาเสพติดมูลค่าพันล้าน
อืม
นะครับเนี่ยแล้วยาเสพติดเนี่ยก็ยังเยอะอยู่เยอะมากเลยในประเทศแห่งนี้อยากรู้เหมือนกันว่ารัฐบาลชุดนี้
ครับ นะฮะ
จะจัดการเด็ดขาดเหมือนสมัยพันตำรวจโทสิทธิ์เป็นนายกหรือเปล่า
อืม
นะฮะต้องติดตามดู
ครับ
นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องนี้ครับเนี่ยผู้หญิงโชว์เต้าเนี่ยฮะ
ในบ่อนใช่ไหมในบ่อน
สาวโชว์เต้า <laughs> เป็นประเด็นที่เราจะคุยกันขำๆ
ในบ่อน ครับ
เบี้ยวตลอดเลยอ่ะ
อืม
นี่ฮะน้องมาริสาหรือซันขจรเดชเดชาเนี่ยอายุ27ปีนะครับกับเรียกน้องเลยนะโอ้โหตีซีพอเป็นนางแบบสวยๆ
อืมน้อง รู้จักรู้จักกันรู้จักกันน้อง
ไม่รู้จัก อรุณีหรือบีสมฟองเนี่ยอายุ30ปีนะฮะเพื่อนนางแบบโชว์เต้าในบ่อนพนันจนมีภาพปรากฏอื้อฉาวในอินเทอร์เน็ตเนี่ยยอมเข้าพบตำรวจแล้วนะครับ สารภาพว่าถูกจ้างไปเดินโชว์ในบ่อนย่านสายไหมจริงในวันส่งท้ายปีก่อน
<laughs> ครับ
ไอ้ปีก่อนเป็นไงส่งท้ายปีเก่าไง
ปีก่อนก็ปีที่แล้ว
ปีก่อน แล้วไม่ยินเรื่องจะบานปลายเป็นข่าวดัง
ครับ
นะฮะปรับ500อ่ะ
เออ มีที่ในบ่อนนะคาเฟ่มันมีไหมอ่ะ
เฮียมถามผมเหรอ
มี เออ
ผมจะรู้ไหมเนี่ย
โอ้ <laughs> ไม่รู้ถามดูเผื่อ
ผมเด็กดีกินนมนอนอยู่บ้าน
<laughs> เผื่อรู้เล่าสู่กันฟัง
ไม่ มันก็มีโคโยต้งโคโยตี้แต่ว่า
ครับ
คงไม่ถึงขั้นเปลือยมั้ง
อืมไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเที่ยว
แต่ผมเคยเข้าใจอยู่ว่ามันมีโชว์ photo nude อะไรพวกนี้
แต่เขามีสติ๊กเกอร์แปะไว้นี่
มีสติ๊กเกอร์แปะหัวนม
เออมันก็เลยไม่นูดไง
แล้วอย่างนั้นถ้าเกิดว่าไอ้ข้อหาอนาจารเนี่ย
อ่า
ถ้าเกิดแก้ผ้าเดินกลางถนนแล้วมีสติ๊กเกอร์แปะหัวนมนี่เป็นไงไหมไม่เป็นไรเหรอ
อุ้ยมันก็อล่างชางเกินไป
อ้าว เราจะถามคุณผู้ชมกันขำๆมาว่า
เออ
เนี่ยแล้วอย่างในคาเฟ่อะไรเงี้ย
ครับ
นี่ตำรวจเคยเจอไหม
ไม่เคยหรอก <laughs> เข้าไปก็ตำรวจเข้าไปก็หลังหลังเขาปิดแล้วอ่ะจะไปเจออะไรอ่ะ
อ๋อเขาก็แบบตำรวจตกลงตำรวจในชีวิตจริงกับตำรวจในหนังเหมือนกันอ่ะ
เออ ไปไล่ คือ ไม่รู้อ่ะ
ผมเห็นตำรวจในหนังกัน
เออ
ตำรวจมาทีหลังทุกที
เออนี่ก็ไปคือตำรวจไปคือไปดูแบบว่าเออปิดนะปิดนะถึงเวลาปิดแล้วปิดนะแต่ก่อนหน้าปิดไม่ปิดเขาก็คือถูกกฎหมายไงเขาไม่เลยไม่ไปดูหรือเปล่า
ตำรวจไทยไม่มี GPS หรือเปล่าหลงทาง
เออนั่นแหละสิ หลงทางไปอยู่ที่ไหนร้านข้าวต้มก่อน
นะฮะ แล้วเลยคุยกันขำๆเรื่องยาเสพติดครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ท่านคิดเห็นอะไรข่าวต่อไปนี้นะข่าววิสามัญคนร้ายค้ายาบ้าที่ยิงแม่ค้าตายนะฮะ
อืม อืม
ข้อ2ข่าวนางแบบแก้ผ้า กลางบ่อนฮะไม่ใช่บ่น
กลางบ่นก็ไม่ก็แก้ผ้าแล้วบ่นไหม
กลางบ่อนฮะนางข่าวนางแบบแก้ผ้ากลางบ่อน
<laughs> ครับ
บ่อนฮะบ่อนไม่ใช่บ่น
บ่อนออ่างหายตัวหนึ่ง
ส่วนอย่างอื่นนะครับก่อนที่จะมาคุยในประเด็นนะประเด็นแล้วคนดูเขาจะคุยอะไรวะเฮีย
ครับ ก็
เดี๋ยว
<laughs> วันนี้นะ
สมมติว่าเราเป็นคนดูโทรมาเรื่องอะไรนะครับวันนี้เรื่อง
เอออ่า
อะไร
ยาบ้า
ยาบ้า
กับโดนปรับ
อ๋อครับ ยาบ้า
ผมก็เคยโดนปรับเหมือนกันนะ
เหรอยังไงฮะ
ไปหาปลาต้องแก้ผ้าเพื่อลงไปบ่อก็โดนปรับ
อ๋อ จะลงเรื่องยาบ้ามาเนี่ย
<laughs>
มีอีกข่าวหนึ่งครับรวบ10ตำรวจโท10 โทโหดฆ่ากิ๊กโห
เออ ครับ โอ้
โหดจังเลยอ่ะ
ทำไมฆ่ากิ๊ก
เป็นกิ๊กกันต้องฆ่ากันด้วยเหรอ
เออ
เนี่ยดิ รวบ10โทโหดฆ่ากิ๊ก9 มม.ยิงแสกหน้าฉุนโดนทวงเงินยืมไปเล่นพนัน
เออ ครับ อ๋อ
โอ้ฮะนี่ที่อุดรธานีนะครับเนี่ยครับคนนี้ฮะเนี่ยเขาเย็บขึ้นมาฮะเนี่ย
อืม
เขาก่อคดี ยิงแสกหน้ากิ๊กสาวสิ้นใจอนาถทิ้งศพหมกป่าเมื่อปลายปีที่แล้ว
ครับ อืมปลายปีที่แล้ว
ยอมรับนะว่าลั่นกระสุนเพราะโกรธที่ทวงเงิน100,000ที่ยืมไปเล่นพนันแถมโดนขู่จะแฉสัมพันธ์เลยต้องฆ่าปิดปาก
ว่าบางที ไอ้เรื่อง
ทำไงว่าเฮียปิดปากนึงปิดปากก่อนฆ่า
ไม่ให้ปิดเสียง เพราะว่าผมว่าเขาไม่ได้
ยังไง
อะไรโมโหเรื่องทวงเงินไปเล่นเล่นพนันหรอกผมว่าเขาโมโหเล่นพนันแล้วเขาอ่ะไม่สามารถที่ไปจับได้เขาเลย
แล้วโมโหอะไร
<laughs> อย่าไปเล่นเลยมึง <laughs> งงว่า
งง
งงก็คือ เขาเป็นตำรวจใช่ไหมเวลา กิ๊กเขาไปเล่นเขาไม่กล้าจับไง
ไม่ใช่ เขาโมโหกิ๊กเพราะกิ๊กไปทวงเงินเขาตำรวจเป็นคนเล่นพนันไม่ใช่กิ๊กเล่นพนัน
ก็เข้าใจ
ไม่ใช่กิ๊กเล่นพนันนะตำรวจเป็นคน
ไม่ได้กิ๊กเล่นตำรวจเล่นพนันเองเหรอ
ตำรวจเป็นคนเล่นพนันแล้วเอาเงินกิ๊กไปเล่นอะไรอย่างงี้นึกออกไหมฮะ
อ๋อ เออผมนี่
ไม่ใช่กิ๊กเล่นพนันอ๋อ
ฟังไม่ได้สับกลับไปละเอียด
คุณก็นึกว่าเหมือนกับเมียตำรวจจั่วไพ่อย่างงี้ใช่ไหม
เอ อเออใช
อย่างงี้ใช่ป่ะแล้วก็ไปจับเมียไม่ได้ไงใช่ไหม
่ เออจับ
ต้องอะไรนะไหนไหนไหนแล้วสมมติว่าพอเข้าไปจับไพ่อ้าว นี่เมียสารวัตรนี่ไหนไหนเมียไหนไหนไม่มี
ไหนไหนไม่มีไม่มี
สารวัตรมันโสด ไหนเมียไหนไหนไหนเมียสารวัตรไม่รู้จัก
ไหนไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จัก
ไม่ใช่เมียอะไรเอ้นี่เมียไม่ใช่วัตถุโบราณ
อ่า ของล้ำค่า เออ
แล้วก็ท่านใดที่ชอบกิน
กิน
หนูนะฮะเขาก็มี
ครับ อ้าว
เตือนนะครับ เมื่อวานนี้
ก็กินอีหนูเนี่ยเหรอ
หนูครับเมื่อวานนี้ผมยังเซ็งเลยฮะนั่งกินข้าวริมถนน
ทำไมฮะ ทำไมครับ
กินอยู่หนูโผล่มา
เขามาเยี่ยม
กุ้มเลยหนูโผล่มาข้างๆแบบ
เดี๋ยวนี้หนูตลาดใหญ่
บอกไม่ถูก
ใหญ่ ใหญ่กว่าแมวอีกนะ
เมื่อตัวใหญ่กว่าแมวอีกตอนแรกนึกว่าแมวโอ้ นี่ครับนี่ฮะจังหวัดสระแก้วนะฮะ
ครับ
รองนายแพทย์สาธารณสุขประจำจังหวัดก็ เผยถึงซากหนูที่เจ้าหน้าที่ตรวจค้นที่ด่านอรัญญประเทศเนี่ยนะฮะว่ามีซากหนูในถุงพลาสติก นะครับชาวบ้าน
อืม
กัมพูชามักนำหนูเพื่อมาขาย
ครับ
นะฮะแล้วเอาหนูพวกนี้ แอบเข้ามาขายที่ตลาดโรงเกลือนะฮะ
ครับ อืม
ต้องระวังนะครับ
จริงๆจริงๆหนูผมว่าดูยากแล้วหนูหน้ากับหนูตลาด พอถลกหนังออกมา แรกรู้ได้ยังไงว่าเป็นอันนี้เป็นหนูนานี้ มีข้อสังเกตอะไร
นะ นั่นอย่างนี้ต้องสักนะ
อืม
<laughs> สัก
<laughs>
หนูเป็นหนูนานะ
เออ
อะไรเงี้ย หนูเป็นหนูบ้าน
เออ
ลำบากนะ
ยากนะ
แล้วผมเห็นเขารวยมากนะคนขายหนูเนี่ย
ครับ
ถนนแถวไหนอ่ะ ปิ้งหนูวาง
อ่าอ่าอ่า
นะแบบอึ่งอ่างอ่ะรายการอะไรก็เคยพาไปดูอ่ะอึ่งต้
ยามหาชนว่า
มเป็ดอะไรอ่ะ
อ่าทั้งตัวครับโยนปั้งเข้าไป
แบบปลาไหลอ่ะนะ เนอะแล้วมันก็อุงๆเนอะ
เออมันพองออกมา
กินมาลงแต่ท่านแถวอะไรนะผมจำได้โคราชไงเนี่ย
เขาก็กินกันปกติเพียงแต่ว่าเราไม่คุ้นแค่นั้นเอง
เขากินกันนะครับ ครับผมเอาเบรกสักครู่หนึ่งนะฮะ
ครับ
เราเป็นคนไทยนับถือพระด้วยกันทุกคน ตัดโลภหลงไปให้พ้นควรคิดกลับตนปรองดองรักใคร เลิกแกล้งอิจฉาหันหน้าร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันคิดกันทำเรื่อยไปนั่นแหละชาติไทยจะได้เจริญ
ต้องมีแฟนทุกคนนะมีแฟนแล้วมันเท่อะไม่มีแฟนมันก็ไม่ตามแนวอะผู้ชายก็ต้องอยากลองอยากรู้บ้างครับใจสั่น ตอนนี้ลมมันพาไปพี่ผม มันหยุดไม่ได้จริงๆพี่ ก็ ผม ทำว่าท้องพี่